เรือแบบดั้งเดิมของชาวมอแกน หรือก่าบางก่อมัน เป็นสิ่งสะท้อนภาพวิถีชีวิตของมอแกนในอดีต เมื่อครั้งที่ยังคงเดินทางเร่ร่อน ใช้ชีวิตทำมาหากินอยู่กับท้องทะเล เรือมอแกนมีวิวัฒนาการมาจากเรือขุดเสริมกลาบด้วยไม้ละกำที่เคลื่อนที่ด้วยแรงลมและแรงคน ต่อมาชาวมอแกนเลิกใช้ไม้ละกำเสริมกลาบเรือ เพราะไม้ละกำเหล่านี้มีอายุใช้งานเพียงหกเดือนเท่านั้น ชาวมอแกนจึงหันมาใช้ไม้กระดานเสริมกลาบเรือแทน เนื่องจากมีความคงทนใช้ได้นานหลายปี ส่วนมาดเรือนั้นใช้ได้นานหลายสิบปี บางทียังสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น หลังจากที่มอแกนหันมาใช้ไม้กระดานแล้ว ใบเรือก็หมดประโยชน์ไป เนื่องจากไม้กระดานมีน้ำหนักมากขึ้น ต้องขับเคลื่อนเรือด้วยเครื่องยนต์เท่านั้น แม้ว่าชาวมอแกนจะหันมาทำเรือไม้กระดาน หรือกาบางป่าปาน แต่รูปแบบของมาดเรือก็ยังเป็นเรือง่ามที่เป็นเอกลักษณ์อยู่เช่นเดิม มาบัดนี้เรือง่ามได้ถูกแทนที่ด้วยเรือหัวโทง ชาวมอแกนไม่สามารถตัดไม้มาทำเรือได้อีกต่อไป เพราะกฎระเบียบในการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ แต่ยังไม่มีกฎระเบียบใดที่จะมาช่วยคุ้มครอง ความรู้ทางวัฒนธรรมที่กำลังสูญหายไป หากความรู้เหล่านี้ไม่ได้รับการสืบทอดและลงมือทำจริง ในปัจจุบัน ความหมายและความผูกพันที่มีต่อเรือมอแกนจึงลดลงอย่างเห็นได้ชัด ความเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเข้ามามีผลต่อวิถีชีวิต ทั้งการเริ่มตั้งถิ่นฐานอย่างถาวร การหันมายึดอาชีพรับจ้าง และอาชีพอื่นๆที่ไม่ต้องอาศัยทักษะทางทะเล ทำให้วิถีชีวิตแบบดั้งเดิม และการเดินทางทางทะเลลดลง จนกระทั่งหลายคนหยุดการเดินทาง ซากเรือมอแกนหลายลำถูกทิ้งไว้บนชายหาดข้างๆหมู่บ้าน หากไม่มีการสร้างและการใช้ประโยชน์จากเรือมอแกนอีกต่อไป ความรู้ความเชื่อที่ฝังรากลึกอยู่ในทุกรายละเอียดของเรือมอแกนเหล่านี้ ก็จะลางเลือนและหลงลืมไปในที่สุด